ห้า หกเจ็ดแปดผู้ป่วยไม่หายใจต้อง ซี พี อาร์ นะคะพูดพร้อมกันค่ะไม่หายใจ ซี พี อาร์ อ่ะเริ่ม ซี พี อาร์ ได้นะคะเหยียดมือมาด้านหน้าค่ะ เหยียดมือสองข้างมาด้านหน้า คนที่อยู่คนเฉพาะคนที่หันหน้าหาเวทีนะคะ คนที่หันหน้าหาเวทีอ่ะเหยียดมือมาด้านหน้าสองข้างนะคะประกบมือนะคะประกบมือ มือฝ่ามือบนล็อกล็อกนิ้วลงไปนะคะ ฝ่ามือล่างเหยียดตรง ยกตัวขึ้นมายกตัวขึ้นมาวางส้นมือ วางส้นมือลงไปที่กึ่งกลางระหว่างหัวนมสองข้าง วางส้นมือไปที่กึ่งกลางระหว่างหัวนมสองข้าง ยกตัวขึ้นมาโน้มหัวไหล่ให้ตั้งฉากกับส้นมือนะคะโน้มให้หัวไหล่ตั้งฉากกับลำตัวผู้ป่วยหัวไหล่ตั้งฉากกับลำตัวผู้ป่วยยกยก ยกตัวขึ้นมาค่ะยกก้นขึ้นมา กางเข่าออกนะคะกางเข่าออกเข่าชิดลำตัวแต่กางออก กางเข่าออกนะคะกางเข่าออกชิดชิดลำตัวเข่าชิดลำตัวแต่ว่ากางขาออกนะคะกางออกเพื่อให้เรามั่นคงเวลาเวลาปั๊มหัวใจนะคะ แขนเหยียดตรงนะคะไม่งอไม่งอแขนนะคะ ซี พี อาร์ โดย กด ลึก ห้าถึงหก เซนนะคะอัตราเร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งต่อนาทีให้หน้าอกคืนตัวสุดก่อนค่อยกดครั้งต่อไปนะคะขัดขวางการกดให้น้อยที่สุดไม่เกินสิบวินาที และเปลี่ยนคนกดทุกสองนาทีนะคะ
ยกตูดขึ้น
เดี๋ยวเริ่มปั๊มได้เลยนะคะ
ตูดขึ้น
คนที่อยู่คนที่หันหลังให้หลังคนที่หันหลังให้เวทีนะคะมือซ้ายกดหน้าผากค่ะเหยียดนิ้วกดหน้าผากมือมือซ้ายนะคะมือซ้ายมือซ้าย กดหน้าผากมือขวาเชิญคางค่ะมือขวาเชิญคาง